ก๊อต ริชชี่จูงมือถ่ายแบบคู่รักหวานจัดมากนึกว่าพรีเวดดิ้งกันเลยทีเดียวค่ะ เป็นอีกคู่จิ้นที่กลายมาเป็นคู่จริงเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับก๊อต อิทธิพัทธ์โดยได้มีการประกาศคบกันอย่างเป็นทางการสำหรับคู่จิ้นอย่างริชชี่ อรเณศเป็นการลงภาพนั่งรถไปด้วยกันค่ะพร้อมกับแคปชั่นสุดฟินที่เรียกเสียงกรี๊ดสนั่นว่า I finally found you ติดหัวใจสีแดง แอท ริชชี่ อรเณศพร้อมกับติดแฮชแท็กว่าเขินจังค่ะ และหลังจากที่หนุ่มก๊อตนั้นได้โพสต์ภาพเปิดตัวริชชี่ลงบน อินสตาแกรม สาวริชชี่ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับว่า you are worth the wait ซึ่งงานนี้ก็เป็นการตอกย้ำสถานะของทั้งคู่อย่างชัดเจนแล้วล่ะค่ะ ล่าสุดทั้งก๊อตและริชชี่ได้รับงานคู่ถ่ายแบบให้กับนิตยสารมิ้น ซึ่งภาพที่ถ่ายออกมานั้นต้องบอกเลยนะคะว่าหวานเวอร์อย่างกับพรีเวดดิ้งเลยล่ะค่ะ โดยริชชี่ได้โพสต์ภาพคู่พร้อมกับแคปชั่นว่า Sunflowers just like us always need sunshine to grow and bloom.